ก็ชื่อการค่ะ เป็น ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ได้มาที่ Meet Me Now ก็มีเพื่อนแนะนำ ค่ะ คืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้น คือจุดประสงค์หลัก แล้วก็มีการ อยากมีอะไรเข้ามาในชีวิตที่มัน แปลกใหม่ ที่คนไทยหลายๆคนก็ คิดว่า ถ้ามีแฟนคนต่างชาติก็น่าจะดีกว่า ผู้ชายไทย เท่าที่เห็นก็คือมีหลายใจ คิดว่า ผู้หญิงมี เป็นของเล่น ส่วนชาวต่างชาติแล้วก็เห็นพวกเพื่อนๆเขาก็มีแค่ ผัวเดียวเมียเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เว็บไซต์นี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัย เราก็เลยเปิดเข้ามาดูก่อน แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานที่จะตัดสินใจ เข้ามาในเว็บไซต์นี้ แล้วพอเข้ามา ก็โอเค <laughs> ถ้ามีคนนำทางให้เราจะดีกว่า มีคนแนะนำคอย take care ไปคนเดียวมันอันตรายกว่าที่มีคนเขาที่รู้แล้วแนะนำเนี้ยค่ะ ดีกว่าที่จะไปเสี่ยงอยู่คนเดียว ค่ะ